ยรอจนคุณครูมานะครับครูพอครูมาปุ๊บอ่ะโอเคไปออกไป ออกขับพารถไปที่สนามซ้อมก็จะมีสนาม สนามซ้อมหัดซ้อมรถนะครับ ก็คือเขาจะเป็นแบบเป็นที่ดินโล่งๆนะครับเขาก็จะมี เสามีอะไรที่เป็นของของใครของมันของครูแต่ละคนนะนะครับเขาก็พาไปที่จุดนั้นนะครับอ่าแล้วก็พาไปปุ๊บนะครับระหว่างทางก็เราก็ขี่ไปนะครับก็จะเป็นถนนใหญ่หน่อยนะครับประมาณสามเลนนะเป็นถนนใหญ่หน่อย เราก็ขี่ไปปุ๊บอ่านะครับ เราก็ขี่คร่อมเลนตลอดเลยนะครูก็บอกเอ้า อย่าขี่คร่อมเลนสิดึงเข้ามาดึงเข้ามาเราก็ดึงเราก็ดึงพอดึงมาเสร็จมันก็เฉไปฝั่งนู้นมันก็ข้ามไปอีกเลนหนึ่งเพราะเราไม่รู้ว่าเราจะกะยังไงนะครับก็เฉไปครูก็บอกเอ้า ครูเขาก็ดึงมือนะครับเขาเอามือไปจับพวงมาลัยแล้วดันกลับเงี้ยเราก็ฝืนไง พอครูดันกลับเราก็ฝืนครูบอกอย่าฝืนอย่าฝืน อย่าฝืนอย่าฝืน ยอมครูหน่อยอย่าฝืนบอกเอ้าเราก็ไม่รู้เรื่องไงเราก็ กลัวว่าไอ้หมุนไปเยอะเราก็ไม่รู้ว่าจังหวะมันต้องหมุนมากน้อยขนาดไหนนะครับก็ทุลักทุเลมากเลยนะครับอ่าพอไปถึงสนามปุ๊บอ่ะครูก็มาเริ่มอ่าคุณตั้มนี่ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยใช่ไหมอ่าก็จะสอนว่าอันนี้คือเบรกอันนี้คือคันเร่งนะอันนี้เป็นเกียร์ออโต้จะไม่เหมือนกับเกียร์ธรรมดาก็จะมีถ้าเกียร์ธรรมดาจะมีคลัตช์มีเบรกแล้วก็มีคันเร่งนะแต่ถ้าเกียร์ออโต้มีแค่ อ่าคันเร่งแล้วก็เบรกนะเราก็ไม่รู้เราก็ไม่เข้าใจว่าคลัตช์คืออะไร เบรกคืออะไร โอเคเบรกคือหยุดคันเร่งคือ เราถ้าเราจะไปเราก็เหยียบคันเร่ง แล้วถ้าเราจะ ถอยหลังล่ะเราจะเหยียบตรงไหนตอนคือตอนนั้นยังไม่รู้เรื่องเลยนะครับก็ยังไม่รู้เรื่องเลยแล้วทีนี้ก็ครูเขาก็สอนอ่ะถ้าจะเข้าเกียร์ถอยหลังถ้าจะถอยหลังก็ต้องใส่เกียร์ถอยหลังนะอ่าเหยียบเบรกแล้วใส่เกียร์ถอยหลังอะไรเงี้ย ก็คือวันแรกนะครับก็ จบไปกับการเรียนรู้ภาคทฤษฎีนะครับอ่าเรียนรู้อุปกรณ์ต่างๆนะครับอ่าโอเค เราก็ได้ขับวนเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็มีถอยจอดบ้างเล็กน้อยนะอ่าจบวันแรกไปก็ มือสั่นเลยครับ ก็อย่างน้อยก็เอออย่างน้อยเราก็ได้เริ่มต้นแล้วนะครับ ไม่เป็นไรนะครับพอวันที่สองนะครับเราก็ ไปรออาจารย์เหมือนเดิมนะครับเข้าไปรอปุ๊บ เราก็บอกเราก็ไปบอกอ่า พี่ผู้หญิงนะครับที่เขาเป็นเหมือนเหมือนว่าเป็นจัดการเรื่องคิวเรื่องอะไรเงี้ยนะนะครับเราก็บอกว่าเออช่วย โทรตามคุณครูให้หน่อยนะครับถ้าคุณครูเข้ามาช้าอะไรยังไงเงี้ยเราจะเราจะได้ไปทานข้าวก่อนไปเข้าห้องน้ำรอก่อนอย่างเงี้ยกลัวเราก็กลัวว่าถ้าเราคุณครูมาแล้วเราไปเข้าห้องน้ำแล้วครูมาไม่เจอเรา คุณครูก็เกิดอารมณ์หมั่นไส้อะไรเงี้ยนะครับก็จะสอนได้ไม่เต็มที่นะครับเราก็จะมีความแข็งใจอยู่นะนะครับ อ่าทีนี้พี่ผู้หญิงเขาก็เรียกมาคุณตั้มคะ วันนี้เปลี่ยนคนสอนนะนะครับก็จะเป็นท่านอาจารย์อีกคนนึง เราก็อ๋อเหรอครับอ่าอ่าโอเคได้ครับไม่เป็นไรครับอ่าเราก็รอแป๊บเดียวคุณครูก็มานะนะครับคุณครูคนนี้ก็จะร่างทุ้มๆใหญ่ๆหน่อยนะครับอ่าเหมือนคนใต้เลยนะครับทุ้มๆใหญ่ๆนะครับมีเขานะครับเขาก็เดินมานะครับเดินมาแล้วก็อ่าไปเลยคุณตั้มมาขึ้นรถมาเลยนะครับ